ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงดุดวงแรงไม่เคยกลัวใครอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ชาวราศีเมษดวงงูใหญ่ งูเข้ามารัดอย่างแรง ดวงแปลกอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านไม่เคยกลัวใคร ดวงดุดวงแรง ดวงท่านตกตำแหน่ง The World ดวงสุขสมสมหวังตั้งใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์จะทำอะไรก็ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีแต่ปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้า มีดปักตรงกลางใจ กระวนกระวายรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเตี้ยดิน รู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาในโชคชะตามันรู้สึกย่ำแย่ไปหมด นะครับผมถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา เตรียมตัวรับทรัพย์ ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองนกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน ความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา จะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันเกิดความเร่าร้อนร้อนแรงแทบจะทนไม่ไหว มันกระวนกระวายมันกระสับกระส่ายมันมุ่งตรงไปข้างหน้า มันถึงเวลาข่าวสิ่งที่ใช่ แล้วใครบางคนจะเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรองครับผมครับผมถ้าจะพูดถึงเป็นเนื้อคู่ก็ได้ หรือโชคชะตาครั้งนี้อาจจะเข้ามาเป็นในลักษณะเพื่อนร่วมหุ้น เข้ามาสนับสนุนค้ำชูทางด้านเรื่องธุรกิจ แต่ว่าธุรกิจการงานในครั้งนี้มันจะเกิดการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมแต่เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปใครๆก็มีเล่ห์เหลี่ยมกันทั้งนั้นแหละไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบกันง่ายๆถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านธุรกิจการงานของท่านจะเป็นไปได้ด้วยดี ถ้วยทองเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลหรือข่าวทางด้านธุรกิจ ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่ต้องการเป็นอย่างนี้ข้าพเจ้าไม่ต้องการทำแบบนี้ ข้าพเจ้าไม่ควรที่จะต้องจัดแจงทำตามแบบนี้ ใครบางคนสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตา กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทันทีทันใด มุ่งไปข้างหน้าก็เจ็บมุ่งไปข้างหลังก็เจ็บไม่มีสิทธิ์เลือกมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำตัวท่าน เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนบ่งบอกได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างแล้ว ให้ขอพรจากทวยเทพหนุนนำโชคชะตา ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะมีความสุข ผ้าคลุมเอาไว้ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาด มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาให้ท่านริเริ่มเริ่มต้นกับใครบางคนเริ่มต้นใหม่กันในชีวิต ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะผมแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ตกตำแหน่งผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งประสบความสำเร็จ ตกตำแหน่งเดอะซัน เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีข่าวดีครอบครัวนะครับใครบางคนจะเข้ามาเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งในครอบครัว จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย การชิงไหวชิงพริบการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จะแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นะครับผมอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้มีโอกาสทอง จะทำให้ท่าน ประสบความสำเร็จฟ้าผ่าลงมา The Tower แตกพังพินาศ การลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นจะเกิดความคล่องตัวเป็นอย่างมากนะครับไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนจันทรา การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถึงเวลาข่าวบุญกุศลสิ่งที่ใช่แล้ว ครับผมท่านจะได้ส่งมอบพลังแห่งความบวกพลังบวก ให้กับใครบางคนแต่ไม่ควรปะทะที่กับศัตรูหมู่มาร ให้ท่านเดินอ้อมเอา สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านทำตามแบบแผนตุลาการ ตรงไปตรงมา อย่าไปตกติก นะครับเดี๋ยวมันได้ดีเอง นะครับ The Lover เกิดขึ้น นะครับผมธุรกิจการงานเป็นไปได้สวยงาม นะครับผมอย่าไปสนใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดวงชะตาของท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลที่ทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายมันตกตำแหน่งมีคนประจบประแจงเพราะว่าท่านกำลังได้ดีอยู่ดวงของท่านกำลังจะเปิด ครับดวงดุดวงแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีท่านจะได้เห็นโอกาสทองอยู่ข้างหน้า แต่จะคว้าไว้หรือเปล่า ครับผมถ้ารู้สึกไม่ดีก็ไม่ต้องคว้า มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอยากจะหนีไปให้ไกล ครับคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผันเดี๋ยวช้ารถเกิดขึ้นในโชคชะตามุ่งตรงไปข้างหน้า ไม่ต้องเหลียวหลังหันหลังกลับมาครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันหลบหลีกแก้ไขปรับปรุง ครับเหรียญใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์ รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเดี๋ยวจะรวยเอง ไม่ต้องคิดมาก ครับดวงดุดวงแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้ว The Moon เกิดขึ้นนะครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่าโชคชะตาของท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายมีมนต์เสน่ห์ติดตัวแล้วใครไหนไปไหนใครรักใครหลงสาวรักสาวหลงเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้ว ครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับรวยรวยๆต่อจากนี้ไปครับสวัสดีครับ